อยากดูแลสุขภาพที่ N Health ต้องทำยังไงบ้าง เลือกโปรแกรมตรวจสุขภาพหรือโปรโมชั่นที่ท่านสนใจทาง Facebook หรือ ไลน์ Official Account จากนั้นก็ทำนัดกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านทาง ไลน์ Official Account หรือจะโทรเข้าไปทำนัดที่ N Health Lab Center ที่สาขาใกล้บ้านท่านก็ได้ค่ะ นอกจากที่ N Space ซอยศูนย์วิจัยที่มาวันนี้แล้ว N Health ยังมีอีกหลายสาขาทั่วประเทศค่ะ ที่ N Health Lab Center เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจะคอยดูแล อธิบายรายละเอียดให้ทุกขั้นตอน ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เมื่อถึงตอนเก็บสิ่งส่งตรวจ เจ้าหน้าที่ก็มีความเป็นมืออาชีพกันมากๆค่ะ ถ้าใครกลัวเข็มไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่มือเบามากๆ หากท่านใดมาที่สาขา N Space ตึกทันตกรรมโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็สามารถแวะดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ ที่คาเฟ่ภายในได้อีกด้วยค่ะ เมื่อผลตรวจวิเคราะห์ออก เจ้าหน้าที่จะส่งผลตรวจมาในอีเมลเรา แถมหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เช่นกันค่ะ N Health สุขภาพดี ทำได้ทุกที่ มีได้ทุกวัน